ในจังหวะที่มันสร้างใบชุดนี้มันประกอบพอดีกับช่วงที่มันเกิดปัญหาเรื่องของรากมีปัญหาจากการใช้ยาฆ่าหญ้าพอดี มันก็เลยสร้างใบได้เท่านี้ สร้างใบได้แบบนี้ ใบแบบนี้ เห็นแวบแรกทุกคนคิดว่าอะไรครับ อันนี้หลายคนบอกว่ามันโดนยาฆ่าหญ้าแน่นอนครับ เราจะเจอปัญหาเนี้ยอยู่บ่อยครั้งหลังจากที่เจอหลังจากที่ผ่านการฉีดยาฆ่าหญ้ามานะครับ หลังที่หลังจากที่ฉีดยาฆ่าหญ้าปุ๊บมักจะเจอปัญหาลักษณะใบแบบนี้ครับ อาการนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่มันเป็นใบแบบนี้ เพราะมันขาดธาตุจุลธาตุที่ชื่อว่าสังกะสีนะครับ มันขาดสังกะสี แล้วมันเชื่อมโยงยังไงกับการใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ถ้าใบยางโดนยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผาไหม้ไม่ว่าจะเป็นดูดซึม โดยเฉพาะเมื่อก่อนที่ฉีดเผาไหม้กันยังยังเผาไหม้ยังฉีดเผาไหม้ได้เนี่ยนะครับ ใบมันต้องต้องไหม้ครับ ใบมันต้องไหม้ใบมันต้องหลุดร่วงครับ ขนาดฉีดเผาไหม้ก็เจอลักษณะแบบนี้ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นลักษณะของการขาดจุลธาตุครับ พืชอื่นๆ โดยเฉพาะทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแสดงลักษณะใบเล็กเรียว บิดงอลักษณะแบบนี้ด้วยกันเหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับการขาดธาตุสังกะสี โดยปกติแล้วนะครับ ดินไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้อย่างเงี้ยนะครับ คือหนึ่งเราปลูกพืชเป็นพื้นที่ พื้นที่ปลูกยางเดิมนะครับ เป็นพื้นที่ปลูกยางเดิม แล้วก็เราไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ไม่ได้ใส่อะไรต่อให้มีการ ย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุเราไม่นั่นก็ตามนะครับ แต่ ฝนตกชุกนะครับ การชะล้างหน้าดิน การสลายของการชะล้างปุ๋ยออกไปจากดินเนี่ย มันเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ เป็นไปได้มาก ถ้าสำหรับพื้นที่เหนือและอีสานเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นเขตร้อนนะครับ อัตราการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็สูง ทำให้การจุลธาตุเนี่ยมันน้อย พอด้วยยางที่มันอายุน้อยแบบนี้ครับจำนวนรากมันมีจำนวนน้อย รากมันมีจำนวนน้อย มันมีความสามารถเดิมทีตอนที่รากมันมีไม่ไม่มีปัญหาเนี่ยหนึ่งจุลธาตุมีนะครับ สังกะสีในดินเนี่ยมี รากมีอยู่ประมาณนึง รากที่ยังสมบูรณ์ปกติอยู่ มันยังหากินได้ พอที่จะทำให้ใบทุกใบของมันเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ไม่ผิดไม่ผิดปกติไม่บกพร่อง แต่พอโดนยาฆ่าหญ้าปุ๊บครับ มันไปทำลายระบบราก ไอ้นี้คือประเด็นสำคัญของปัญหาเรื่องของการใช้ยาฆ่าหญ้าเลย พอมันทำลายระบบรากปุ๊บ สมมุติว่ารากเดิมมันมีอยู่ร้อยเส้น มันมีความสามารถเพียงพอที่จะหามาเลี้ยงใบเลี้ยงยอดเพื่อให้มันมีใบที่เป็นปกติได้ครับ แต่พอรากมันถูกทำลายเนี่ย ธาตุอาหารที่มันมีอยู่น้อยอยู่แล้ว มันก็เลยหาได้ไม่พอ ในช่วงจังหวะที่มันสร้างใบ ชุดเนี้ย ในจังหวะที่มันสร้างใบชุดเนี้ย มันประกอบพอดีกับช่วงที่มันเกิดปัญหาเรื่องของรากมีปัญหาจากการใช้ยาฆ่าหญ้าพอดี มันก็เลยสร้างใบได้เท่านี้ สร้างใบได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาฆ่าหญ้ามันคือสาเหตุโน้มนำมันไม่ใช่สาเหตุหลักเพราะถ้ามันโดนยาฆ่าหญ้าใบมันต้องไหม้ครับหรือใบมันต้องมีปัญหา ที่ชัดเจนแต่ใบมันไม่ได้ถูกยาฆ่าหญ้า รากโดนยาฆ่าหญ้าทำให้เอาสารอาหารเอาธาตุอาหารเนี่ยมาเลี้ยงส่วนยอดไม่ได้ ปัญหาที่เกิดกับกลุ่มยอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพวกจุลธาตุต่างๆนะครับที่แสดงอาการออกทางกลุ่มยอดพอเป็นใบชุดใหม่ที่กำลังจะงอกเนี่ยครับระบบรากมันกลับมานะครับถึงแม้จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์จะไม่ได้ทำฟื้นฟูอะไรมาแล้วนะครับแต่รากมันมีที่มีจำนวนมากขึ้นก็พร้อมที่จะสามารถหาจุลธาตุนั้นมาเพียงพอที่จะสร้างยอดชุดใหม่ให้มีความสมบูรณ์ใบเป็นปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานนะครับโอกาสที่เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ผ่านกระบวนการหมักผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อต่างๆแล้วเนี่ยเอามาใส่เพื่อลดปัญหาเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอพวกตามริมถนนนะครับถ้าเป็นแปลงที่ดินอุดมสมบูรณ์เนี่ยตามริมถนนตามริมทางเนี่ยเราฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งแปลงแต่มักจะเจอเฉพาะริมทางริมถนนเพราะเพราะประเด็นว่าดินบริเวณริมทางริมถนนเนี่ยมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับดินกลางสวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อินทรีย์วัตถุต่างๆเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ต้องใส่นะครับ